เราทราบธาตุใหญ่ๆสองธาตุเป็นธาตุที่ใหญ่ที่สุด ในการบัญญัติก็คือ สังคตะและอสังคตะ สังคตาธาตุอสังคตาธาตุ ใครฉลาดในสองธาตุนี้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในธาตุ สังคตะเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ อสังคตะ ไม่ปรากฏมีการเกิดหรือเกิดไม่ปรากฏณอุปาโท จำบาลีก็ได้ง่ายดี นะ ฝั่งสังคตะเนี่ยเกิดปรากฏคืออุปาโท ปัญญายติ อุปาโทก็คืออุบัติปัญญายติแปลว่าปรากฏ เกิดปรากฏนั่นเอง นะวโยแปลว่าเสื่อมปัญญายติแปลว่าปรากฏวโยปัญญายติคือเสื่อมปรากฏ ทิฏตัสสะอัญญตตังปัญญายติทิติทิตังเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ส่วนอสังคตะ มีสามเหมือนกัน เหมือนฝั่งนี้เลย ถ้าโยมจำฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ก็ง่ายละ ใส่คำว่านะนะนะเข้าไป ฝั่งนี้อุปาโทฝั่งนี้ณอุปาโทฝั่งนี้วโยฝั่งนี้ณวโยปัญญายติ ฝั่งนี้ทิฏตัสสะอันนี้ณทิฏตัสสะอัญญตตังปัญญายติ ไม่เกิดไม่เสื่อม ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ สองธรรมธาตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงยืนยันว่ามีอยู่ ธรรมธาตุฝั่งเกิดเนี่ยพระองค์เรียกอย่างว่าชาตัสสะ ภูตัสสะ กะตัสสะสังขตัสสะ ได้เกิดได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุง ส่วนฝั่งอสังคตะเนี่ยจะบอกว่า อาชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง ยืนยันว่าอัตถิ มีอยู่ ออ่างตอเต่าจุดและถอถุงสระอิอัตถิ นะแปลว่ามีหรือมีอยู่ นั่นแสดงให้เราเห็นว่านิพพานธาตุยาธาตุที่ดับเย็นเนี่ยเป็นของมีอยู่ ไม่ใช่ขาดศูนย์ว่านิพพานหายไปเลยหมดเลยไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่แต่เป็นของมีอยู่แต่ของมีอยู่นั้นเนี่ยเกิดไม่ปรากฏ พระองค์ตรัสในพระสูตรนี้ว่า อัตถิอาชาตังอภูตังอากตังอสังขตังมีอยู่นะ ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยมีอยู่ พระองค์บอกว่า ถ้าสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยไม่มีอยู่แล้วไซ การบัญญัติซึ่งการสลัดออกในสิ่งที่เกิดที่เป็น ที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ยจะมีขึ้นมาไม่ได้เลย ดังนั้นพระองค์จะบัญญัติการสลัดซึ่งรูปทำไมสลัดคืนซึ่งเวทนาทำไม ให้เราทิ้งสัญญาสังขารทิ้งวิญญาณทำไมถ้าสิ่งนี้ไม่มี ถ้าอาชาตังไม่มี พระองค์ก็ยืนยันอีกว่าแต่เพราะว่า อาชาตังอภูตังอากาตังอสังขตังเนี่ยเป็นของมีอยู่ จึงมีการบัญญัติซึ่งการสลัดออกในสิ่งที่เกิด ที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงก็คือขันธ์ห้า คือสังคตะหรือขันธ์ห้า รูปเกิดไหม เกิดเวทนาเกิดไหม สัญญาสังขารวิญญาณเกิดทั้งหมดใช่ไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่ได้เกิดได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุง ปรุงยังไงปรุงก็คือ วิญญาณไปตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขาร มันปรุงตัวกันมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดเพราะเหตุอาศัยเหตุในการเกิด นะที่ปรุงเนี่ยเรียกความปรุงแต่ง ดังนั้นทุกตัวถูกเรียกว่าสังขารได้หมดอีกเหมือนกัน เพราะมันเป็นของปรุงแต่ง ดังนั้นพระศาสดากำลังสอนให้เรา รู้ตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่เป็นเราอยู่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นรูป ร่างกายของเราจิตใจของเรา สุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งนั้นไม่ใช่ของเราหมดเลย เรากำลังเข้ามายึดติด ธรรมธาตุเหล่านี้ห้าธรรมธาตุเหล่านี้ ขณะที่เรายึดติดเนี่ยคือเราเป็นผู้หลง นั่นเองคือมีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา พระองค์จึงอุปมาเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีความพอใจในเรือนน้อยๆเนี่ยเขาย่อมเสียดายอะไร แต่พอเขาละความพอใจหรือความพอใจของเขาเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ย เขาย่อมไม่เสียดายไม่อะไร เขาย่อมทำลายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินด้วยมือและเท้า พระองค์ก็บอกเธอจงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี จงเลี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน หมดความพอใจในเรือนน้อยๆหมดความพอใจในขันธ์ห้านั่นเอง จะหมดความพอใจได้ต้องเห็นโทษ นะโทษของมันคือการเกิดการเสื่อมการดับ ความเป็นอนัตตาตัวตนชั่วคราว และเราจะมีปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่ใช่สังคตะไม่ใช่ขันธ์ห้า เราไม่ใช่สังคตะไม่ใช่ขันธ์ห้า ดังนั้นสภาพเดิมของเราก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะ เท่ากับว่าสภาพเดิมพวกเราทุกคนเป็นสภาพของความไม่ตาย นะ แต่มาหลงยึดในสิ่งที่แก่เจ็บตาย นะ เราก็เลยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์อยู่กับการแก่เจ็บตาย เมื่อสิ่งที่แก่เจ็บตายแล้วเรายึดว่านี้คือตัวเรา ทุกข์จึงเกิดขึ้นแก่สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูก สัตว์ก็เลยต้องเสวยอัตภาพในนรกบ้าง เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างมนุษย์บ้างเทวดาบ้าง นะ <coughs> ก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นพระศาสดาก็บอกประโยชน์สูงสุดให้กับพวกเรา เพื่อให้พวกเราเนี่ย พ้นจากความทุกข์แบบถาวร